สนับสนุนผลงานได้โดย สมัครสมาชิกด้านล่างคลิป หรือซื้อสติกเกอร์ไลน์สักดัมมะสติกเกอร์ไลน์ Seamindz แบบ cool ๆหรือโมจิน่ารักเรียบง่ายวางจำหน่ายและที่ LINE Store หรือคลิกด้านล่างคลิปได้เลยและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Seamindz Channel กับรายการ Character Profile ในส่วนของ Pokemon Series ในคลิปนี้เราจะมารู้จักกับโปเกมอนสุนัขซึ่งเป็นโปเกมอนตัวหลักของเจเนอเรชันที่ 7 หรือโปเกมอนภาคซันมูนนอกจากมันมีที่มาจากหมาป่าในรูปแบบต่างๆแล้ว มันสามารถวิวัฒนาการได้หลากหลาย ตามเวลาต่างๆอีกด้วย โปเกมอนที่ผมจะพูดถึงในตอนนี้นั่นคืออีวังโคและลูกาลูกัน เรื่องราวของโปเกมอนเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนั้น กดไลค์และกดแชร์ และตามไปพร้อมกันเลยครับ โปเกมอน number 744 อีวังโคหรือ Rockruff โปเกมอนลูกสุนัข ข้อมูลโปเกเด็กอีวังโค เป็นโปเกมอนที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้น เนื่องจากมีความเป็นมิตร แต่นิสัยของมันจะก้าวร้าวขึ้น เมื่อมันเติบโต อีวังโค หนึ่งในโปเกมอนสุนัขของโลกโปเกมอนที่นิยมเลี้ยง และเหมาะสมสำหรับเทรนเนอร์หน้าใหม่ เนื่องจากมันเป็นโปเกมอนที่เป็นมิตรเข้ากับเทรนเนอร์หรือผู้คนได้ง่ายมาก และจะทักทายทุกๆคนด้วยการเอาแผงคอหินที่รอบคอของมันมาถูไถ แต่มีคนได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นโปเกมอนที่อาศัยอยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ก็มีข้อมูลได้พูดถึงอีวังโคว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความท้าทายในการฝึกฝนหรือเลี้ยงดูมันเช่นกัน เนื่องจากช่วงเวลาที่มันใกล้วิวัฒนาการ มันจะมีนิสัยดุร้ายและเริ่มควบคุมได้ยาก และช่วงที่มันใกล้วิวัฒนาการ มันจะเริ่มเห่าหอนเมื่อถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดิน และว่ากันว่ามันจะตีตัวออกห่างจากเทรนเนอร์และจะกลับมาหลังจากวิวัฒนาการแล้ว นิสัยของมันนั้นมันเป็นโปเกมอนที่มีความเด็ดเดี่ยวหรือดื้อดึง มันจะต่อสู้และอดทนได้เป็นเวลานาน โดยไม่หนีจากการต่อสู้ ถึงแม้ศัตรูนั้นจะแข็งแกร่งกว่า โดยธรรมชาติของมันนั้น อีวังโคมันจะใช้แผงคอหิน กระแทกลงกับพื้น เพื่อใช้ข่มขู่ศัตรู และมันจะวิ่งวนรอบศัตรู เพื่อให้ศัตรูชะงักและเข้าโจมตี นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม และจะไม่มีทางลืมกลิ่นนี้ หลังจากที่ดมกลิ่นไปครั้งเดียว ซึ่งอีวังโคนั้นมีเรื่องราวว่ามันสามารถกลับมาหาเทรนเนอร์ หลังจากที่มันหลงทาง ด้วยการตามกลิ่นที่ได้เจือจางไปแล้ว สถานะในเกมของอีวังโค เป็นโปเกมอนประเภทหิน ที่โดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีและความเร็ว แต่ในเบื้องต้นนั้นยังเป็นโปเกมอนที่มีค่าพลังไม่สูงนัก ซึ่งมีค่าพลังต่ำสุดในโปเกมอนประเภทหิน และมีพลังป้องกันต่ำที่สุดในโปเกมอนประเภทหินยังปรากฏตัวในเกมอื่นๆ เช่นโปเกมอนมาสเตอร์โดยเป็นโปเกมอนของคู่แข่งในเกม นั่นคือคิริยะหรือเปาโล นอกจากนี้อีวังโค เป็นโปเกมอนที่ปรากฏตัวในฉาก introduction หรือฉากก่อนเข้าเกม ของเกมโปเกมอนภาคซันมูนพร้อมกับดรคุกคุยอีกด้วย บทบาทในแอนิเมชันของอีวังโค อีวังโคนั้นเป็นโปเกมอนที่ปรากฏตัวในฉากของโปเกมอนภาคซันมูนบ่อยครั้ง แต่ตัวที่โดดเด่นที่สุดคืออีวังโคของซาโตชิ ปรากฏตัวครั้งแรกในโปเกมอนซันแอนด์มูนตอนที่ 2 ในช่วงแรกนั้นเป็นโปเกมอนที่อยู่ภายในการดูแลของดรคุคุย และได้กลายเป็นโปเกมอนของซาโตชิอย่างเป็นทางการในตอนที่ 15 และมีบทบาทเป็นโปเกมอนหลักจนถึงการต่อสู้กับลูกาลูกันของไรจิก่อนวิวัฒนาการในตอนที่ 35 นอกจากนี้อีวังโคยังปรากฏตัวในอนิเมะ trailer ของเกมโปเกมอนมาสเตอร์พร้อมกับคิริยะ บทบาทในมังงะของอีวังโค เป็นโปเกมอนของดรคุคุย ปรากฏตัวในมังงะโปเกมอนสเปเชียลภาคซันมูนในตอนที่ 4 ซึ่งได้ต่อสู้ใน Festival Tournament ของหมู่บ้านดิริ ซึ่งต่อสู้กับลอล่าของซัน เป็นโปเกมอนของอากิระในมังงะโปเกมอนสเตอร์โฮไลซอน โดยมีบทบาทเป็นโปเกมอนคู่หูตัวเอกของเรื่อง ต้นแบบการดีไซน์ของอีวังโคนั้น มาจากสุนัขสายพันธุ์สปิตและอาจเป็นสายพันธุ์ Japanese Spitz ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยง โดยสุนัขสายพันธุ์สปิตนั้น มีนิสัยร่าเริง ฉลาดและขี้เล่น มีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา และเชื่อฟังเจ้าของเลี้ยงดูง่าย เหมือนกับเรื่องราวของอีวังโค ที่เหมาะกับเทรนเนอร์หน้าใหม่ และเป็นมิตรกับทุกคน และผสมกับหมาป่าญี่ปุ่นหรือ Japanese Wolf ซึ่งมันอาศัยอยู่ในระบบนิเวศภูเขาและผาหิน จึงเป็นที่มาของประเภทหินของอีวังโค ชื่ออีวังโคมาจากการรวมคำของคำว่าอีวะที่หมายถึงหิน วังเสียงเห่าของสุนัขในภาษาญี่ปุ่น วังโกะที่หมายถึงสุนัข และโกะที่หมายถึงสัตว์เยาว์วัย และชื่อภาษาอังกฤษ Rockruff นั้น มาจากการรวมคำของคำว่าร็อกหิน รับเสียงเห่าของสุนัข หรือรับที่หมายถึงผ้าพันคอ ซึ่งเป็นแผงคอของอีวังโค และรับหมายถึงขรุขระ นอกจากนี้อีวังโคนั้นยังจัดอยู่ในโปเกมอนลูกสุนัขที่ใช้กับโปเกมอนตัวอื่นเช่น กาดี้ ยอเทอรี่ วังปาจิ เป็นต้น ในปัจจุบันลูกาลูกันมีร่างวิวัฒนาการทั้งหมด 3 ร่าง โดยการวิวัฒนาการนี้อาจได้แรงบันดาลใจ หรือที่มาคล้ายกับการวิวัฒนาการของโซกาเลโอและลูนาร่าที่มาจากดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ แต่ของลูกาลูกันนั้นจะใช้ช่วงเวลากลางวันกลางคืน โดยมีทั้งหมดดังนี้โปเกมอน number 745 ลูกาลูกันหรือ Lycanroc Midday Form หรือร่างเที่ยงวันโปเกมอนหมาป่า ข้อมูลโปเกเด็กลูกาลูกันร่างเที่ยงวัน ถ้ามันได้รับการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม ตั้งแต่มันยังเล็กมันจะกลายเป็นคู่หูที่น่าไว้วางใจ และมันจะไม่มีวันทรยศต่อเทรนเนอร์ของมันอย่างแน่นอน ลูกาลูกันในร่างเที่ยงวัน แผงคอหินของมันนั้นมีลักษณะเด่น โดยมีรูปร่างคล้ายกับดวงอาทิตย์ และมีบุคลิกที่สุขุมและระมัดระวังตัว เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น มันชอบอยู่สันโดษและไม่รวมกลุ่มกับใคร แต่มันมีนิสัยที่เป็นมิตรกับเทรนเนอร์ที่มันยอมรับในช่วงที่มันมีนิสัยควบคุมยาก ในการต่อสู้นั้น มันจะพุ่งชนใส่ศัตรูและเข้าโจมตีด้วยแผงคอหินของมัน โดยแผงคอหินนี้ถึงแม้จะเป็นหิน แต่มันก็มีความคมเหมือนกับใบมีด และมันมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วทำให้คู่ต่อสู้งุนงง และต้อนจนถอยหลังเข้ามุม จากนั้นลูกาลูกันจะมุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของศัตรูและโจมตีด้วยเขี้ยวของมัน ว่ากันว่าแผงคอหินของมันที่หักออกมานั้น นับว่าเป็นของล้ำค่าใช้สำหรับเป็นเครื่องรางแห่งความโชคดีได้โปเกมอน number 745 ลูกาลูกันหรือ Lycanroc Midnight Form หรือร่างเที่ยงคืน โปเกมอนหมาป่า ข้อมูลโปเกเด็กลูกาลูกันร่างเที่ยงคืน มันจะยุแย่ศัตรูให้เข้ามาโจมตี มันจะอดทนต่อการโจมตีของศัตรูและสวนกลับด้วยการเอาหัวโขกและหักกระดูกด้วยแผงคอหินของมันลูกาลูกันในร่างเที่ยงคืน ลักษณะเด่นของมันคือ มันมีแผงคอหินที่เหมือนกับรูปจันเสี้ยว นิสัยของร่างเที่ยงคืนนั้น แตกต่างจากร่างเที่ยงวันอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ มันเป็นโปเกมอนที่ชอบการต่อสู้ และจะรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น เมื่อได้พบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า และความรู้สึกตื่นเต้นของมันนั้นทำให้ดวงตาของมันเปล่งแสงออกมา รูปแบบการต่อสู้ของลูกาลูกันในร่างเที่ยงคืนนี้ค่อนข้างมีความบ้าบิ่น และไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง โดยมันจะเข้าประชิดคู่ต่อสู้ และยุแย่ให้โจมตีเข้ามา จากนั้นมันจะตอบโต้ด้วยแผงคอหินของมัน ด้วยการโจมตีที่ทรงพลังนี้ทำให้คู่ต่อสู้นั้นหมดสภาพ และมันยังสามารถโจมตีด้วยการ headbutt หรือการเอาหัวโหม่งที่รุนแรง ซึ่งมันมีพลังทำลายที่สามารถทำลายก้อนหินขนาดยักษ์ได้ ลูกาลูกันร่างเที่ยงคืน มันเป็นโปเกมอนที่ชอบอยู่สันโดษ แต่มันก็ยังเชื่อฟังเทรนเนอร์ที่สามารถดึงพลังของมันออกมาได้ และจะได้รับความไว้วางใจจากมันเป็นอย่างมาก แต่มันก็จะดูถูกคนที่มันไม่ชอบ หรือบังคับให้มันต่อสู้โปเกมอน number 745 ลูกาลูกันหรือ Lycanroc Dusk Form หรือร่างพลบค่ำโปเกมอนหมาป่า ข้อมูลโปเกเด็กการได้อาบแสงอาทิตย์ยามเย็นทำให้ลูกาลูกันได้รับการวิวัฒนาการแบบพิเศษ มันมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่รุนแรง อยู่ใต้ภายนอกที่ดูเงียบสงบ ลูกาลูกันในร่างพลบค่ำมีลักษณะเด่นที่รวมเอาร่างเที่ยงวัน และร่างเที่ยงคืนเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะแผงคอหินของมันที่มีลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ผสมกัน นิสัยของลูกาลูกันร่างพลบค่ำนั้น ถึงแม้ภายนอกของมันจะมีลักษณะที่สุขุม และภักดีเหมือนกับร่างเที่ยงวัน แต่ภายในของมันนั้นยังคงมีความเลือดร้อนดุร้าย และรักในการต่อสู้ที่เหมือนกับร่างเที่ยงคืน รวมถึงเวลาที่มันตื่นเต้น ดวงตาของมันจะเปล่งแสงเป็นสีแดงเหมือนกับร่างเที่ยงคืนอีกด้วย แต่เนื่องจากมันวิวัฒนาการในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นมากในช่วงของการวิวัฒนาการ มันจึงเป็นร่างที่หายากในรูปแบบทั้งหมด รวมถึงมันพบเห็นได้ยากในเขตอโลราและค่อนข้างยากที่จะฝึกฝน เนื่องจากลูกาลูกันร่างพลบค่ำนั้นค่อนข้างมีนิสัยเจ้าอารมณ์ สถานะในเกมของลูกาลูกัน แต่ละร่างวิวัฒนาการมีความแตกต่างดังนี้ ลูกาลูกันร่างเที่ยงวัน วิวัฒนาการจากอีวังโค เมื่อเลเวลถึง 25 และต้องวิวัฒนาการในช่วงเวลากลางวัน เป็นโปเกมอนประเภทหินที่โดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีและความเร็ว ลูกาลูกันร่างเที่ยงคืน วิวัฒนาการจากอีวังโค เมื่อเลเวลถึง 25 และต้องวิวัฒนาการในช่วงเวลากลางคืน เป็นโปเกมอนประเภทหินที่โดดเด่นเรื่องพลังโจมตี ลูกาลูกันร่างพลบค่ำวิวัฒนาการจากอีวังโค ที่มีความสามารถไมเพสหรือโอเทมโปโดยเป็นอีวังโคพิเศษที่ได้รับจากอีเวนต์ของเกมโปเกมอนภาคอัลต้าซันอัลต้ามูนและสามารถวิวัฒนาการได้เมื่อเลเวลถึง 25 และต้องวิวัฒนาการในช่วงเวลา 7 PM ถึง 7.59 PM เป็นโปเกมอนประเภทหินที่โดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีและความเร็ว ลูกาลูกันในร่างเที่ยงวันและร่างพลบค่ำนั้น มีท่าโจมตีเฉพาะนั่นคือ Accel Lock ท่าโจมตีประเภทหินที่เพิ่มค่า Priority +1 ทำให้สามารถโจมตีก่อนได้ และท่านี้เมื่อเห็นในแอนิเมชันนั้นจะเป็นการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ในเกมภาค Ultra Sun Ultra Moon ยังมีซีวาสะหรือ Z Move เฉพาะของลูกาลูกันนั่นคือ Radial Edge Storm หรือ Splinter Storm Charge ท่าโจมตีอัปเกรดของ Stone Edge ท่าโจมตีประเภทหินที่รุนแรง สามารถทำลายสถานะ field หรือ terrain ในสนามต่อสู้ได้ลูกาลูกันทุกฟอร์มสามารถใช้ท่านี้ได้ โดยการสวมใส่ลูกาลูกัน Z หรือไลคาเนียม Z และลูกาลูกันต้องมีท่า Stone Edge จึงสามารถใช้ท่า Z Move แบบพิเศษนี้ได้ นอกจากนี้ในเกมโปเกมอนภาคซันมูนเป็นโปเกมอนของเทรนเนอร์ที่สำคัญในเกม เช่น เป็นโปเกมอนของดรคุคุย และราชาแห่งเกาะไลจิ และทั้งสองคนนี้ยังใช้ลูกาลูกันเป็นคู่หูที่อยู่ในเกมโปเกมอนมาสเตอร์อีกด้วย บทบาทในแอนิเมชันของลูกาลูกัน ลูกาลูกันนั้นนับเป็นโปเกมอนหลักของซีรีส์แอนิเมชันโปเกมอนภาคซันมูนโดยอยู่กับเทรนเนอร์ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องดังนี้ ในร่างเที่ยงวัน เป็นโปเกมอนของราชาแห่งเกาะไลจิ ปรากฏตัวครั้งแรกในแอนิเมชันโปเกมอนภาคซันมูนในตอนที่ 31 และได้ทำการต่อสู้กับซาโตชิในศึกบททดสอบแห่งเกาะในตอนที่ 36 ในร่างเที่ยงคืน เป็นโปเกมอนของกาดิโอ ปรากฏตัวครั้งแรกในโปเกมอนซันมูนตอนที่ 27 โดยเป็นคู่แข่งของลูกาลูกันของซาโตชิ และมีบทบาทต่อเนื่องจนไปถึงตอนที่ 139 ในการต่อสู้ในอโลล่าลีกและในร่างพลบค่ำเป็นโปเกมอนของซาโตชิ โดยวิวัฒนาการจากอีวังโค ในแอนิเมชันโปเกมอนภาคซันแอนด์มูนตอนที่ 37 ซึ่งเป็นโปเกมอนที่วิวัฒนาการพิเศษ และเป็นหนึ่งในโปเกมอนหลักของซาโตชิที่ใช้ในการต่อสู้ศึกต่างๆจนไปถึงศึกอโลล่าลีกหรือช่วงท้ายของโปเกมอนภาคซันมูนนอกจากนี้ลูกาลูกันยังปรากฏตัวในแอนิเมชันรูปแบบอื่นๆ เช่น ปรากฏตัวคู่กับดรคุคุยในแอนิเมชันโปรโมทเกมโปเกมอนมาสเตอร์ปรากฏตัวพร้อมกับไรจิในมิวสิกวิดีโอพิเศษก็อตช่าในฉากรวมเทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนประเภทหิน บทบาทในมังงะของลูกาลูกัน โดยลูกาลูกันนั้นปรากฏตัวในโปเกมอนสเปเชียลช่วงของภาคซันมูนมีดังนี้เป็นโปเกมอนของดรคุคุย โดยวิวัฒนาการจากอีวังโค ซึ่งเปลี่ยนเป็นร่างเที่ยงวัน เป็นโปเกมอนคู่หูของไรจิ โดยเป็นลูกาลูกันร่างเที่ยงคืน เป็นโปเกมอนของกาดิโอ โดยเป็นลูกาลูกันร่างพลบค่ำปรากฏตัวในมังงะภาคซันมูนในตอนที่ 34 ปรากฏตัวในมังงะโปเกมอนโฮไลซอน โดยวิวัฒนาการจากอีวังโคของอากิระ แต่ลูกาลูกันนี้มีความสามารถพิเศษคือ สามารถสลับร่างระหว่างร่างเที่ยงวันและร่างเที่ยงคืน จากพลังของศิลาสีแดงที่คอของมัน ต้นแบบการดีไซน์ของลูกาลูกัน มันมีที่มาจากหมาป่า โดยมีหลากหลายที่มาดังนี้ ลักษณะโดยรวมของทุกฟอร์มนั้นมาจากหมาป่าญี่ปุ่นฮอกไกโด wolf ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และประเภทหินของลูกาลูกันนั้นยังอ้างอิงจากหมาป่าญี่ปุ่นเช่นกัน เนื่องจากหมาป่าญี่ปุ่นนั้น จะเรียกมันว่ายามะอินุหรือหมาภูเขา ซึ่งมันอาศัยอยู่ในเขตผาชัน หรือบนภูเขาในประเทศญี่ปุ่น ทุกฟอร์มของลูกาลูกันนั้นมาจากหมาป่า แต่ก็ยังมีที่มาจากเหล่าอสูรหมาป่า ในร่างเที่ยงคืนหรือ Midnight Form นั้นมาจาก werewolf หรือมนุษย์หมาป่า และในร่างเที่ยงวันหรือ Midday Form และร่างพลบค่ำหรือ Dark Form มาจากโอคุริอินุโยไคหรือภูตผี ในรูปลักษณ์ของหมาป่า ที่มีเรื่องเล่าหลากหลาย ในตำนานของญี่ปุ่น โดย werewolf และโอคุนิอินุเรื่องราวของพวกมันนั้น มีความดุร้ายและป่าเถื่อนที่เหมือนกันอีกด้วย ชื่อของลูกาลูกันนั้นมาจากการรวมคำของคำว่าโรกาลุกที่หมายถึงมนุษย์หมาป่าในภาษาฝรั่งเศส กาโลลูเสียงของสุนัขในภาษาญี่ปุ่นและกันที่หมายถึงหิน ชื่อภาษาอังกฤษ Lycanroc นั้นมาจากคำว่า Lycanroc ที่หมายถึงมนุษย์หมาป่า อสูรหรือภูตผีตามความเชื่อของชาวยุโรปในยุคกลางรวมกับคำว่า rock ที่หมายถึงหิน ร่างวิวัฒนาการของลูกาลูกัน นอกจากมีที่มาจากช่วงเวลากลางวันกลางคืนแล้ว ใน Dusk Form หรือในร่างพลบค่ำนั้น มีการกำหนดเวลาคือ 7 PM ถึง 7.59 PM ซึ่งเป็นเวลาพลบค่ำหรือช่วงพระอาทิตย์ตกดิน มันยังเป็นที่มาของดวงตาสีเขียวของลูกาลูกันด้วย ซึ่งในแอนิเมชัน Pokemon Sun and Moon ตอนที่ 37 พระอาทิตย์นั้นได้ส่องแสงเป็นสีเขียว ซึ่งจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Green Flash หรือ Green Ray โดยปรากฏการณ์ Green Ray นี้เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้ยาก โดยแสงที่เห็นนั้นจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียว เกิดขึ้นบริเวณขอบฟ้าในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดิน การที่มีแสงสีฟ้าหรือสีเขียวโผล่แวบขึ้นมา ตรงจุดที่พระอาทิตย์กำลังตกลับขอบฟ้า ซึ่งมันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยง่าย เพราะต้องอาศัยปัจจัยที่เหมาะสมหลายอย่าง มาประกอบกันอย่างลงตัวเท่านั้น และที่สำคัญคือ อากาศณเวลานั้นต้องนิ่ง ไม่มีอนุภาคในอากาศรบกวนมากเกินไป ในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน จะทำให้เกิดแถบแสงสีเขียวแวบเดียวเท่านั้น เวลาประมาณ 1-2 วิ ถ้าโชคดีมากๆ จะเห็นแสงเป็นสีฟ้าได้เลย จนมีความเชื่อว่า Green Flash นี้เป็นแสงแห่งโชคหรือ lucky light ที่มอบความโชคดี ให้แก่ผู้พบเห็น เนื่องจากมันพบเห็นได้ยาก หรือสายตาของบางคนนั้นไม่สามารถเห็นได้เลย แต่ในบางประเทศนั้นอาจพบเห็นได้บ่อยครั้งจนไม่มีความเชื่อเรื่องของ lucky light มากนัก ปรากฏการณ์ Green Flash นี้จะเกิดขึ้นช่วงเวลาพลบค่ำหรือช่วงเวลา 7 PM ถึง 7.59 PM โดยประมาณ จึงเป็นแนวคิดและที่มาของการวิวัฒนาการของลูกาลูกัน ในร่าง Dusk Form หรือร่างพลบค่ำที่วิวัฒนาการในช่วงเวลานี้ และดวงตาสีเขียวนั้นมาจากแสงสีเขียวจากปรากฏการณ์ Green Flash ซึ่งปรากฏการณ์ Green Flash นี้มีให้เห็นในแอนิเมชันซีรีส์ Pokemon Sun and Moon อีกด้วย นี่คือเรื่องราวของอีวังโค และลูกาลูกัน หวังว่าทุกคนนั้นคงได้รู้จักเรื่องราวของโปเกมอนกันมากขึ้น ถ้ามีข้อมูลหรือเกิดความผิดพลาดประการใดนั้น ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์หรือสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานต่อไป กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนของคุณนั้นได้รู้จักกับโปเกมอนอีวังโค และลูกาลูกันกันนะครับ รู้เรื่องราวอย่างมีสาระเกี่ยวกับการ์ตูนและเกม สามารถติดตามได้ที่ Seamindz Channel ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ